ครับพี่น้องวันนี้บ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมาซื้อเนื้อครับไปจุครับ ไปจุแซ่บครับ
ถุงร่องกวาง
อันนี้
นี่ครับ
ร่องกวางถุงละ
เนื้อต้ม
เนื้อครับสดครับ
สามโล เทออกขาดออกไม่เด้อ
เมื่อกี้คือบ่บอกให้ก่อน
เขียงเนื้ออำเภอนาด้วงเขานี่นะครับนะครับ
อืมเป็นโอเคค่ะ
สดๆครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้เนื้อต้มบ่
ค่ะเนื้อต้ม เรียกได้
ครับ เนื้อครับสดๆครับซอยจุแซ่บครับนะครับ
ทายตลาดจะช่วยได้ไหมเนาะ
ครับผม
อืม
นะครับ เนื้อด้วยครับพี่น้องครับ สดครับนะซอยจุแซ่บครับ เขียงเนื้ออำเภอนาด้วงบ้านเฮานะครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ห้าสี่สามสองหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีสี่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องวันนี้ครับบ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมากินครับ ซอยจุครับพี่น้อง ซอยจุเนื้อเขียงเนื้อบ้าน อำเภอนาดอก บ่อำเภอนาด้วงเฮาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อครับมาแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องซอยจุครับมานะ จุแซ่บครับกินอยู่ให้อยู่ส่วนของเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศข้างล่างก็ให้เด้อครับพี่น้องมาครับแซ่บบ่าวสัญญาครับเดี๋ยวบ่าวสัญญาอยากหั่นเนื้อกันครับพี่น้องซอยจุแซ่บครับ ครับ เนื้อครับ ส่วนข้านะครับ เนื้อน่อง แซ่บไหมครับ หั่นเนื้อก่อนครับพี่น้องแซ่บมานะ เนื้อซื้อมาเมื่อเช้านะครับแข่งเนื้ออำเภอนาด้วงบ้านเฮานะครับพี่น้อง หั่นเนื้อหั่นเนื้อหั่นเนื้อก่อนครับอย่าขออนุญาตหั่นเนื้อก่อนครับนะครับ แซ่บมาเลยครับ ซอยจุแซ่บครับพี่น้อง เนื้อด้วยพี่น้องมา สดดดมาเลยครับพี่น้อง พอกันครับพี่น้องวางไว้ก่อน นี่เป็นตับครับพี่น้องครับ หั่นกันครับ สดครับพี่น้อง มาเลย สามสิบกีบครับ ดอกจอกครับพี่น้อง นี่เลย โอ้ก่อนครับพี่น้อง มาเด้อครับมาแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องซอยจุครับมาเนี่ย แซ่บครับข้าวเหนียวเฮาคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ผักของเฮาก็มีข้าวตองมีผักแผ่วนะครับมาเด้อครับแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้อง แซ่บเลยครับ จุครับมาเนี่ย เนื้อนะครับ เจียวเพียคมๆครับ อืม ครับ เนาะ กลุ่มล้ำครับ สามสิบกีบครับ เนื้อส่วน ข้ามันนะครับพี่น้อง ส่วนน่องมันนะครับครับ เทพครับพี่น้อง เลยครับพี่น้อง เนื้อใส่ครับพี่น้องเลย จกใส่ครับ สามสิบกีบใส่ครับนะครับ มันครับพี่น้อง จุ่มเจียวเลยครับ คักพี่น้อง เนื้อนะครับ มาเด้อครับแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้อง ซอยจุครับมันนะ น้องเลย ข้าวเหนียวบายครับพี่น้อง บายเลยครับ ครับ นี่ครับ ขุมดำครับพี่น้อง เด้อครับแทบบอสัญญา บรรยากาศข้างล่างครับ บรรยากาศไฮเลยครับ ครับ ไงครับ อืม คักครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับเด็ดอยู่ครับ เนื้อเลยครับ โทษครับพี่น้อง เจ้าครับ เจ้าคนครับ เด็ดครับพี่น้อง เมนูนี้ก็ไม่ได้กินโดนแล้วครับซอยจุนะครับครับ กินนะครับ เด็ดครับเมนูนี้นะครับว่าคงเดียวว่าเด็ดครับพี่น้องครับ เจ้าเพียครับพี่น้อง สดครับ เขียงเนื้อบ้านนาอำเภอนาด้วงบ้านเฮานะครับ อยู่ตลาดเมสวยเด้อครับพี่น้องตลาดสด เมสวยครับ ขมครับ ใบบีปะกังครับพี่น้อง โอ้ครับ หมอตับครับพี่น้องเลย ครับ ครับสกิปใส่ครับพี่น้อง เจียวครับ ครับพี่น้อง มาเด้อครับแซ่บบ่าวสัญญาครับ กลมเผ็ดกับพี่น้องเลย กับเนื้อครับพี่น้อง อันนี้ก่อนครับ โอ้ครับ อู้ครับ หนูนี่ครับ บ่าวสัญญาไปกินโดนแล้วครับ ครับ อันครับพี่น้อง บ้างครับ จุบแซ่บครับนะพี่น้องเลย เนื้อเลยครับ เจียวเลยครับพี่น้อง เจียวสุดๆครับ สามสิบกีบครับพี่น้อง ลีกเทิงบ่ ลีกลีกเพิ่นมาให้ครับพี่น้องมีคนมาครับ กินอยู่กลางทางครับพี่น้อง มาครับแซ่บบ่าวสัญญาต่อครับพี่น้อง ต่อยจูครับมื้อนะแซ่บครับครับ เนื้อครับพี่น้อง โซดครับ นั่งอยู่กันกินกลางทางอยู่ให้เนี่ยครับพี่น้องเลย ง่าย เจ้าเพียโค้มครับพี่น้อง แซ่บครับน้อง เมี่ยงครับ ง่ายครับ ครับ บ่าวสัญญาก็อิ่มแล้วครับพี่น้องมาเบิดดอกครับ โอ้ย ครับอิ่ม ครับน้ำเย็นมีแห้งครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวสัญญากับบ่มีหยังไล่นะครับมื้อนี้บ่าวสัญญานี่ครับ เก่านี่ครับ เมนูซอยจุนะครับมาฝากพี่ตอนน้องครับซอยจุเขียงเนื้ออำเภอน้าด้วงบ้านเฮานะครับมาฝากพี่ตอนน้องครับ มาไกลทุกใจกระเชนะครับ กดติดตามให้บ่าวสัญญาเลยครับเพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง เพื่อชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ